ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
ถึงขั้นนี้ผมว่า ถ้าโอกาสอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเละขนาดนี้แล้วนะ มันก็ควรจะมีอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งคุณจะสู้แค่ไหนก็แล้วแต่นะ แต่คิดว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะเหมาะต้องโหม บางคนบอก ตอนนี้ผู้ใหญ่เตือนนะ เออให้หยุดทุกอย่าง ในหลวงตาย เราเคลื่อนไหวไปไม่ดีหรอก มันเท่ากับเสียการเมือง คนก็กำลังตายเราจะมาเศร้าโศกไม่ได้เอ้ยไม่ใช่เราจะมาต่อสู้ไม่ได้ บ้านเมืองกำลังเหมือนวุ่นวาย เราจะกลายเป็นเป้า
ครับ
อันนั้นก็แล้วแต่คุณนะ
ครับ ก็เขาอยู่ในประเทศเขาก็อันตรายสิครับใช่ไหม
ผมไม่รู้คือ เรื่องของคุณคุณอยู่ไหนเรื่องคุณนะ แต่ผมรู้สึกว่าในหลวงตายผมต้องทำงานหนักขึ้นในหลวงอยู่ผมก็ทำงานหนักถ้ายิ่งตายยิ่งทำงานหนักเพราะว่า
ไม่มีคนให้ด่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ในหลวงตายแล้วขอโทษนะครับ ความตายหลวงทำให้คนเดือดร้อนหนักกว่าเดิมอ่ะ
ยังไงครับขยายความ
มันงดบันเทิงแล้วประเทศไทยประเทศท่องเที่ยว
มันแค่สามสิบวันเอง
แล้วมันเจ๊งมาสามสิบวันมึงคิดว่าไม่เจ๊งอ่ะ
ข้าราชการหนึ่งปีครับต้องใส่ไว้ทุก
ไม่ใช่บางบางคนบุ๊กไว้แล้วนะ
แค่ใส่ไว้ทุกเอง
เดือนนี้เดือนอะไรตุลา
ครับ
กำลังเข้าพฤศจิกากำลังหน้าท่องเที่ยวนะ
ครับ
แล้วทุกอย่างมันสเก็ตดูเนี่ยมันเลื่อนแล้วไม่รู้ว่า
ช่วง ช่วงนี้ high season ครับหลังตุลา
เออ
high season
แล้วไม่รู้ว่าเดือนหน้ามันจะต่อหรือเปล่า
ปัญหา
เออทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเนื่องจากประชาชนยังเศร้าไม่เลิก
ปัญหาสำคัญอีกนะ
<laughs> ต่ออีกสามสิบวัน
ปัญหา ปัญหาสำคัญเลยนะเดี๋ยวธันวาวันเกิดในหลวงอีกภูมิภูมิพลน่ะในหลวงภูมิพลอีกก็ต้องเศร้าอีกใช่ไหม
เศร้าอีก
เดือนธันวาก็ต้องเศร้าอีกว่ะ
แล้วจะยังไงแล้วมึงจะให้กูเศร้าไปถึงไหน
เออ ไม่รู้
เจ็ดสิบปีมึงยังเศร้าไม่พออีกเลย
เศร้าจนกว่ากษัตริย์องค์ใหม่จะขึ้นมั้ง
คือ เราคิดว่าเป็นวิกฤตในหลวงตายใช่ไหมในหลวงตายต้องลุกขึ้นสู้เลยว่าตอนทฤษฎีเราไม่รู้ในหลวงตายลุกขึ้นสู้ผู้ถามว่าในหลวงตายมันยิ่งไม่สู้อย่างเลยในหลวงตายยิ่งเฮงซวยอย่างเลยแม่งหยุดหมดเลยขาวดำเลย ประเภทว่าบังคับให้มึงต้องไปใส่ชุดดำ ร้องห่มร้องไห้กันกลางถนนใส่ชุดอื่นไม่ได้เดี๋ยวโดนกระทืบ มันสามารถทำให้ ความพินาศ ภูมิพลตายมันต้องเป็นความพินาศส่วนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
มันกลับทำให้ดีขึ้นนะ
อืมตอนนี้กลายเป็นพวกเราโดนหาว่าไม่มีกาลเทศะ
ไม่มีใครมึงด่าเจ้าทำไม
ครับ
ในหลวงอุตส่าห์ตายให้มึงดูแล้ว
ทำให้คนข้างในเดือดร้อนเนี่ยพวกข้างนอกเนี่ยไม่รู้กาลเทศะเลย
เออ มันกลายเป็นว่ายังไงก็โดนครับมันพลิกนะเพราะฉะนั้น คุณอย่าไปเชื่อนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นเอง
จริงๆผมยังคิดอยู่ว่า มันไม่มีกาลเทศะไงรอดยอดวิวเพียบเลยเนี่ยขึ้นกว่าเดิมต้องเยอะ <laughs> ไปเท่าตัวเลย
ไม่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 ได้ไม่เพราะว่าเขาเขาเบื่อดูทีวีมันขาวดำเขาเลยมาดูเราเพราะฉะนั้น
เออก็นั่นแหละ
เขาบอกว่าเข้ามาฟังที่ค่าทักษิณสนุกดีเหรอพอ
เอ อ
เราต้องทำงานหนักขึ้นครับ ก็ like ร้อยสาม dislike ยี่สิบสี่ก็โอเคนะ
ครับ
ประมาณสี่เท่า อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะทุกคน เบื่อโทรทัศน์ ดูแต่สวดอามงางวา ไปนรกนะ
ลุงนี่แซวทั้งเจ้าทั้งศาสนาเลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
เป็นคนยังไง
เราก็ต้องมาโปรโมททางนี้
ครับ
มันเหมือนสงกรานต์ทุกร้านปิดหมดกูเปิดเต็มที่เลยขยายขยายสองชั้นเหล่าเต้งด้วยนะเปิดขายให้ดี
เมื่อกี้มีเลสประเด็นขึ้นมานิดนึงอันนี้ถามจริงจัง กษัตริย์ภูมิพลเสียชีวิตแล้ว กษัตริย์ วชิราลงกรณ์ขึ้นมาแล้วเราไม่มีกษัตริย์ภูมิพลให้ด่าแล้วอะเราต้องด่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์ซึ่งเขายังไม่มีผลงานอะไรแล้วเราจะเอาอะไรไปด่า
คือ
ผลงานในอดีตตั้งเยอะแยะ
เขาเขาไม่ค่อยมีผลงานแย่ๆด้านการเมืองนะ
เขาเขายุ่งการเมืองน้อยสุดในบรรดาทุก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกี่ยวกับการถ้าเป็นส่วนตัวใช่มีเยอะแต่ว่า
คนนะ
นั่นแหละ
มันเป็นก็แค่เรื่องส่วนตัว
ก็นั่นแหละ
แต่ในทางประเด็นการเมืองเขายุ่งยุ่งน้อยสุด
นั่นผม
การเมืองเอาจริงๆน้อยมากเลยนะอย่างมากก็มีเรื่องหมอหยองอะไรพวกนี้ให้ให้
ใน ในทั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณด่าเพราะ
ด่าอยู่
เป็นทำไมคุณต้องด่าภูมิพลเขาทำอะไรคุณ
แหมคุณลุงก็ด่าเขาไว้เยอะไปถามผมทำไม
ไม่ใช่มันเรื่องของผม
โอ้โยนให้พอเฉยลุง
มันเรื่องของผมผมจะด่าแล้วคุณด่าเขาทำไม
ไม่ค่อยด่านะผมอะ
ทำไมทำไมคุณต้องงั้นนั่นด้วย
ผมแค่เขียนเพลงเฉยๆ
เพราะว่า
ผมแค่เขียนเพลงพ่อเฉยๆ
เราไม่ได้ว่าอยากจะด่าภูมิพลไม่ใช่นะครับภูมิพลแล้วแต่จะโปรดนะ
ครับ
แต่เราพูด
ช่วงนี้ไม่มีใครโปรดฮะต้องทำใจ
เราพูดเพื่อให้เห็นว่า ระบอบคุณที่คุณรับรองโดยเฉพาะระบอบการยึดอำนาจมันทำให้เกิดผลเสียยังไง จะเป็นใครก็แล้วแต่วชิราลงกรณ์หรือทอม ทอมดันดีเอ๊ะไม่ใช่สิรินธรทอมคทางเนี่ยนะ
ไปเรียกชื่อเขาดีๆบ้างก็ได้โหมาถึงก็
ทำไมแฮง เออ
โอ้ผมก็อุตส่าห์เรียก
เนี่ย
เออ
เออมิตรรัก
ดีๆวชิราลงกร
ถึงก็โอ้
มิตรรักแฟนเพลงอ่ะเขาคนหน้าใหม่ก็มาดูเต็มหน้าซีบอกเลยอ่ะเออ
ณ์นี่ก็เรียกสิริธร สิรินธรพระเทพอะไรก็ได้
เออสิรินธรก็ได้โอเคว่า
เออ
เออสิรินธรเทพราชสุดาสิริโสภาพันธ์อ๋อไม่ใช่
ไม่ต้องเอาแค่คิดเออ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 
เขาชื่อเล่นชื่อน้อยด้วยไม่ได้ชื่อทอม
เออชื่อน้อย
เออ
มันคนมันจะคิดถึงน้อยภูงา เอาคุณน้อย คุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ คุณจะประเภทว่าเรียบร้อยไม่เหมือนเสีย หรือคุณจะเป็น คุณจุฬาภรณ์หรือเป็นคุณอุบลรัตน์ด้วยก็เถอะให้เป็นอุบลรัตน์เป็นศรีรัตน์ด้วยก็ได้
อุบลรัตน์เขาไม่มีตำแหน่งแล้ว
เป็นทูลกระหม่อม
อะไรก็ได้คุณตั้งได้แค่เป็นตั้งมันเป็นได้หมดแหละ
เต็มไม่กล้าหรอก
สมมุติว่าคุณมาเป็นเนี่ยนะแล้วยังเป็นอย่างนี้อยู่นะทหารมีอำนาจเหนือประชาชนแล้วก็จะประเภทเลือกตั้งสวมาจากมึงแต่งตั้งกันเองอะไรงี้ล่างแล้ว
อืม
นักการเมืองเลวหมดติดคุกลูกเดียวทำแล้วก็ผิดทำแล้วก็ผิดนะ ระบอบอย่างนี้เรา ประนามตรงนี้นะครับ
อ๋อ
ถ้าคุณอยู่ในวังคุณจะไปเล่นดัมมี่กันถึงตีสี่ตีห้าเรื่องของคุณผมผมไม่ได้สนใจ
เอาง่ายๆว่าไม่ได้พุ่งเป้าด่าที่ตัวบุคคลคนเดียวมา
คุณจะไปลาดเบียร์ลาดพริก ผมไม่ได้สนใจถ้าคุณทำกันเรื่องส่วนตัวของคุณคุณจะไปถ่ายคลิปโป้หกกระเมนตี
แล้วใช่ไหม
คือต่อให้วชิราลงกรณ์ขึ้นมาระบบมันก็ยังอยู่
ลังกาผมไม่ได้สนใจ แล้วระบบนี้ยังอยู่เราก็ต่อต้านครับ
อืม
จะเป็นอุบลรัตน์หรือเป็นใครเราก็ต่อต้าน
ซึ่งคนที่ขึ้นมาเขาใช้ระบบนี้แน่ใช่ไหมครับ
ก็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 ต่อต้านเราถ้าถ้าสมมติคุณขึ้นมานะ
อืม
คุณเรียกเปไปแล้วคุณก็ทำปืนลั่นตายกันหมดทั้งบ้านเนี่ยโอเคผมไม่ว่าเลยแล้วก็เลิกไปเลย
แหม่
ผมไม่ว่าคุณจะไปใครกัน ถ้าหากว่าเสียขึ้นมาแล้วก็บอกว่า ข้าพเจ้าขอประกาศว่า มีบุคคลไม่หวังดี ทำให้พ่อแม่ข้าพเจ้าเสียผู้เสียคนฐานยึดอำนาจข้าพเจ้าสั่งประหารชีวิตหมดโอเคจบ หรือว่าเปลี่ยนระบอบไปเลยผมก็ไม่ว่า ตรงนี้ ไม่มีปัญหาครับว่าภูมิพล ตายเราจะด่าใครเราไม่ได้ด่าตัวเขานะ เราด่าการกระทำที่เขาสร้างไว้ระบอบที่เขาสร้างไว้ ระบอบที่เขาสร้างไว้ยังอยู่นะครับ ระบอบองคมนตรีระบอบเครือข่ายระบอบ ไอ้การหมอบกราบมีในสมัยนี้นะแล้วมันก็ยังหมอบกราบอยู่จริงไหม
ครับ
พ่อแผ่นดินมันก็ยังมีอยู่มันก็ยังร้องอยู่พ่อ จอจงดีอะไรของเอ้ยไม่ใช่ไม่
ใช่ไม่ใช่
ต้องเพลงคุณด่า
ไม่ได้ด่า
เออคือไอ้การเป็นพ่ออะไรเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ซึ่งมันเป็นเรื่องโกหก ทรงในยากพระเสโทมันก็ยังมีอยู่
อ่า
ไอ้ตรงนี้รูปการถืออย่างนี้นะมันยังมีอยู่เราสู้เราสู้ตรงความคิดนะ ถึงคุณชนะเขาคุณก็ต้องสู้ตรงความคิดต่อไปอีกครับไม่ไม่ใช่ว่าจบแค่นี้ คือคุณต้องเชื่อในความเท่าเทียมของมนุษย์เนี่ย คือจะไปเคารพว่าคนอีกคนหนึ่งมันเหนือกว่าคุณเป็นเทวดามันเกิดมาดีวิจารณ์ไม่ได้ คุณวิจารณ์มันไม่ได้เพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะเหตุผลเดียวครับ ไม่ใช่เพราะเขาดีนะคุณวิจารณ์เพราะเขาเป็นเทวดาเท่านั้นเองมันเสีย ทำไมผมวิจารณ์จอมทำจอมวิจารณ์ผมได้เพราะผมเป็นคน ใช่ไหม
ครับ
ทำไมทักษิณคุณวิจารณ์ยังคุณวิจารณ์ได้เพราะมันเป็นคน
ครับ
แต่เสียหรือแบบ
ลุงไม่เห็นวิจารณ์ทักษิณเลยครับ
ฮะ
ลุงไม่เห็นวิจารณ์ทักษิณเลยครับ
คนอื่นวิจารณ์วิจารณ์ไปดิ คือเรากำลังสู้กับเทพเราจะไม่วิจารณ์คนนะ คนด้วยกันคนที่ประชาชนเลือกเราฝั่งนี้เราจะไม่วิจารณ์ครับ เราจะไม่วิจารณ์ยิ่งลักษณ์หรือบรรหารผมก็ไม่วิจารณ์เนวินผมยังไม่วิจารณ์เลย
เดี๋ยวบอกว่าเจ้าวิจารณ์ไม่ได้ทำไมลุงก็วิจารณ์อยู่ทุกวันทำไมวิจารณ์ได้
ผมไม่วิจารณ์เนวิน ก็คนอื่นวิจารณ์ไม่ได้ผมก็ต้องวิจารณ์นี่คนอื่นวิจารณ์ผมจะวิจารณ์ใครก็ทำไม
อ๋อ ครับ
คุณต้องมีจุดขาย
แม่
คุณต้องขายในสิ่งที่คุณทำไม่ได้คือวิจารณ์เจ้า ใช่ไหมไอ้วิจารณ์ทักษิณเนี่ยผมไปฟังช่องอื่นที่ช่องนี้มันช่องใต้ดินมันต้องทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้
อ๋อไอ้ด่าทักษิณเนี่ยใครก็ทำได้ทั่วเมืองทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้ว
ใช่จะทำไปทำไม
หรือยังไง
แล้วมันไม่มีประโยชน์คือสาระมันไม่มีเพราะว่าเรากำลังสู้กันอยู่นะ ไม่ว่าทักษิณหรือแม้แต่เนวินหรือแม้แต่บรรหารหรือแม้แต่สมศักดิ์เกียรติสมศักดิ์อะไรว่าที่โดนยึดทรัพย์ปินานันทกุลฮะ
สมศักดิ์เจียมครับ
เราก็จะไม่เราก็จะไม่วิจารณ์ ฝั่งไหนที่ประชาชนเลือกเราจะไม่วิจารณ์นะครับอภิสิทธิ์เองผมก็ไม่ค่อยจะวิจารณ์เท่าไหร่น้อยมากเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิ
ทำไมผมวิจารณ์พระเจ้า ปกติไม่ต้องว่าอภิสิทธิ์หนีทหารเพราะก็เห็นว่าหนีทหารดีให้หนีให้หมดเลยสั่งข้าวจริงผมว่ามันไม่จริงมันไม่ได้สั่ง
นี่ไป defend ให้อภิสิทธิ์เลยเนี่ย
ผม defend ว่ามันไม่ได้สั่งมันไม่ผิดเลย เสื้อแดงบอกผิดผมว่าไม่ผิดผมว่าเสื้อแดงเสื้อเหลืองไม่มีไม่ควรมีผมจะไม่ด่าเสื้อเหลืองไม่ด่าสลิ่มไม่ด่าเสื้อแดงนะ
เออผมก็ไม่เห็นด่าสลิมเลย
ส่วนใหญ่ผมจะด่าเสื้อแดงมากกว่า
เฮ้ย
ทั้งที่ผมไม่ ผมไม่เอากษัตริย์แต่ผมผมไม่ด่าเสื้อเหลืองเพราะว่าเสื้อเหลืองมันก็คนเหมือนกันอะ
อืม
คือเราสู้เนี่ยเราต้องมองว่าคุณจะเอาอะไร ถ้าคุณเอาอารมณ์นะ มันก็เป็นอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่า ดูว่าผลมันจะเกิดอะไรมากกว่า เพราะไอ้คนเราทำทุกอย่างไม่ได้ชีวิตคุณคุณทำได้อาชีพเดียวใช่ไหม ไอ้พอเพิ่งทำกี่ร้อยอาชีพ
เยอะ
ฮะ
เยอะ
คุณทำทุกอย่างขับรถเมล์ขับตุ๊กตุ๊กขับสิบล้อขับเครื่องบิน
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
มันไม่มีแล้วเพราะนั้นคุณจะเลือกบางอย่างเลือกบาง field คุณจะทำทุกอย่างไม่ได้เพราะฉะนั้น ในชีวิตการเมืองการต่อสู้นะคุณจะเลือกทำได้บางอย่าง แล้วคุณทำตรงนั้นให้มันดีที่สุดอย่าทำทุกอย่าง
ทำหลายอย่างได้แต่ไม่ครบทุกอย่าง
ใช่คุณต้องมีจุดที่คุณเหมือนคุณเรียนคุณต้องคุณต้องต้องต้องมี
ที่ถนัด
major
แน่นอนมี major
เอาวิชาไหนเป็นหลัก major ผมคือด่าเจ้า
และ minor
ไม minor คือด่าราชินี
ไม่ใช่
เฮ้ยแล้วราชินีไม่ใช่เจ้าแล้ว
ก็ไม่รู้
โอ
สม้มุติไงคือหมายถึงว่า คุณจะต้องเน้นหนักว่าคุณถนัดอะไรแล้วคุณก็เลือกตรงนั้น
ครับ
ลุงลุงมาด่าเจ้าในช่วงแบบสองสามวันเงี้ยลุงไม่กลัวทำร้ายจิตใจร้อยเยอะอย่างคุณยิ่งลักษณ์หรือว่าคุณทักษิณบ้างเหรอครับ
ก็ไม่เป็นไรผมว่าผมว่าคุณเอาตัวเองให้รอดก่อนนะคุณยิ่งลักษณ์คุณไม่ต้องมาสนใจใครก็ด่าไม่ด่าคุณเอาตัวเองให้รอด ผมว่าคุณรู้ดีนะ ทุกวันนี้เนี่ยผมราคาต่อรองผมว่านะติดคุกร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะ
อันนี้ผมไม่ได้แช่งติดคุกร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครติดคุก
ก็เจอที่คุณพูดถึงใคร
<laughs>
คือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับขนาดหมอเลียบยังติดเลยหมอเลียบนี่มีความเป็นการเมืองน้อยที่สุดยังติดคุกเพราะนั้นไม่เหลือครับ
ครับ
หมอเลียบนี่คือ indicator คือตัวที่อ่อนที่สุดแล้วนะ หมอเลียบที่คนที่ติดคุกจะตัวทุกผมธรรมดาถ้าหมอเลียบติดจตุทองก็ติดและที่เหลือนี่ติดหมดหมอเหวงอะไรติดหมดวิรงวิระติดหมดครับ
อืม เหมือนจะติดเลย
เดี๋ยวก็ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด
เขาเล่นทีละกลัวไอ้แว้นี่กูไม่ติดมึงระวังมึงไม่ติดนะเดี๋ยวมันก็ติด
ครับ
ยังไงก็ติดครับเขาไม่เอาไว้หรอก ไอ้คนที่ทำน้อยกว่านี้ยังติดจริงไหม
อืมอืม
เรื่องไม่เป็นเรื่องยังติดเลย
โอเค
ดังนั้นนี่นะครับคืออย่าไปหวังความปราณีไม่ใช่ว่าเราซาดิเอ้ยพวกหานี่แม่งรุนแรงอะไรเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วจะชนะทุกคนผมโอเคครับคุณอาจจะมองงั้นแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่านะ คุณจะชนะได้หรือ consensus ของคุณได้ต่อเมื่อคุณมีอำนาจต่อรองอำนาจนั่นคืออำนาจทุกอย่าง รวมทั้งอาวุธด้วยนะ
อืม
คุณไม่จำเป็นต้องพบแต่คุณจะต้องมี
ต้องมีทหารฝ่ายเราด้วย
ถ้าคุณ ถ้าคุณมีปืนจนจะไม่ค่อยกล้าปล้นปล้นกูยิงแต่คุณอาจจะไม่เคยยิงเลยก็ได้แต่คุณต้องมี
อืม
คุณต้องมีกำลังต้องมีอาวุธต้องต่อรองได้เขาถึงจะกลัว ถ้าคุณไม่มีนะครับ หรือที่บ้านคุณมีแต่ปืนฉีดน้ำนะมันจะกลัวคุณไหมมันไม่กลัว อย่างน้อยคุณก็เอาน้ำกรดมาใส่ฉีดน้ำกรดใส่มันเลย คือมันจะต้องมีการต่อรองอ่ะ
แล้วทำไมตุรกีเขาสู้กันได้สู้กับรถถังคนธรรมดา
ถ้ามันสู้พร้อมสู้คนไทยก็สู้ได้ คนไทยถ้ามันยืนกันปุ๊บนะมันไม่ทำอะไรหรอกมันกลัว
อืม
ทีนี้มันสร้างภาพว่าคนไปให้ดอกไม้ มันมีคนไม่เยอะแต่มันถ่ายออกมาเนี่ยแล้วคนมันจะดูที่มันมีใครไปที่นั่นไม่มี
อืม
แล้วมันก็คือว่า ใครไปยืนต่อต้าน ทีแรกเลยเนี่ยนะ ฉลาดวรฉัตรกับทวีไกรคุปใช่ไหมไปอยู่อนุสาวรีย์มันจับไปจบเลยขนไปเลยจบ
ฮะโดนจับแล้ว
มันจะแต่คนเชียร์ครับที่ใครมาจับไปเลย ตอน ไอ้อะไรว่าคปคใช่ไหมไปต่อต้านที่อะไรนะ ตรงสยามสแควร์สยามเซ็นเตอร์ใช่ไหม
ฮะฮะวันแรกเลยใช่ไหม
วันแรกเลยไปหลอกว่าจะมาให้กำลังใจแล้วก็
ตามใจก็มา อ๋อ
ลักไก่ออกไปต่อต้าน หลังจากนั้นมันมันรู้แล้วมันก็จะไม่ให้มีเลยคือดับไฟแต่ต้นลมเลยไม่ให้มีเลยเพราะฉะนั้นเราก็ไปรับลูกคือเรากลัวคสช.ยึดอำนาจนะมันหนักกว่าสมัยคมช.นะ
มีมีเราจะถามลุงเข้ามาคนหนึ่งว่าคุณลุงว่าศาลเอียงก็ร้องไปที่สื่อขอเสียงประชาชนขอระบบตรวจสอบศาลได้สิครับผมเอาด้วยแต่ว่าคือไม่ให้ด่าในหลวงอะไรเงี้ย
สื่อสื่อมันก็เป็นของเจ้าหมดแล้วมันสื่ออะไร คือคุณอย่าลืมว่านะสื่อสมัยปัจจุบันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ สื่อเมื่อก่อนนี้มันของใครของมันสื่อสมัยปัจจุบันมันเข้าตลาดหลักทรัพย์ สื่อสมัยปัจจุบันเข้าตลาดหลักทรัพย์นะ
ฮะ
มันเป็นสื่อที่กินเงินเดือนแพงมันเข้าตลาดมันมีผล มันมีการบีบการสารพัดเพราะฉะนั้น มันอิทธิพลของเงินแล้วเจ้าเขาเก่งคือเขาคุมเศรษฐกิจได้ หัวใจหลักของเจ้าคือสำนักงานเศรษฐกิจเขาคุมเศรษฐกิจได้นะเขาแทรกแซงเพราะฉะนั้นเขาจะบีบเขาจะมีเงินให้ เขาจะมีคนจัดการกับสื่อเนี่ย เขาจะมีฝ่ายจัดการด้านสื่อโดยเฉพาะนักวิชาการเขาจะมีฝ่ายจัดการองคมนตรีเขาจะแบ่งสายถ้าคุณไปดูตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนะ เขาจะจัดแบ่งสายแล้วก็ทำงานละเอียดมาก เพราะฉะนั้นคุณไปร้องเรียนนะคุณก็จะโดนข้อหาหมิ่นประมาท
ก็คือแต่ต้องไม่ได้ได้ไม่ดีแต่ต้องไม่ได้เลย
ร้องเรียนเรื่องอะไร โดนข้อหาหมิ่นประมาทก็ประยุทธ์บอกคุณมีหลักฐานไม่มีหมิ่นประมาทนะแล้วใครตรวจสอบก็คือตำรวจอัยการก็พวกมันหมดอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณไปกับคุณก็ผิดเพราะฉะนั้นคุณสู้กฎหมายผมไม่ได้ว่าคุณเก่งไม่เก่งคุณไปสู้แต่ผมไม่สู้ผมหนี ผมไม่เคยรับหมายเรียกผมไม่เคยรับหมายศาลผมไม่เคยรับผมถือว่า กูไม่เอา
โอเคก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ
ลุงเคยพูดเรื่องดีๆของในหลวงบ้างไหมครับ
คุณลุงมีอะไรจะฝากให้ประสบนิกรบ้าง
มีคนก็ถามว่า
เคย บัณฑิตทั้งหลาย ในเมื่อท่าน ได้เรียนมา ได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิต พวกท่านจะต้องสำนึกว่า พวกท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่ความรู้ความสามารถนั้น มันจะต้องเชื่อมโยงกับการปฏิบัติ ท่านคือความหวังของประเทศชาติของบ้านเมืองนี้ เพราะฉะนั้น ท่านจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่ามันจะยากลำบาก เพราะถ้าท่านไม่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าท่านไม่ยืนหยัดในคุณงามความดีแล้ว คุณธรรมความดีทั้งหลาย ก็จะสูญสลายไปจากโลก ขอให้ท่าน สำนึกจุดนี้ไว้ จงยืนหยัด ทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่า จะไม่มีใครชื่นชม จะมีแต่คนเย้ยหยัน ทั้งนี้ก็เพื่อให้ คุณธรรมความดี ดำรงอยู่ต่อไป อันนี้คือพระราชดำรัส ซึ่งข้าพเจ้า ไม่เคยทำเลย จบข่าว
ครับก็ขอขอบคุณคุณลุง sanamluang มากนะครับ
อ่า
ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเจอกับคุณลุงใหม่นะครับแล้วก็พวกเราแล้ว
อีกคืนหนึ่งครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเจอกันช่วงสุดท้ายนะครับช่วงร้องรำทำเพลงครับ
ครับช่วงช่วงหน้าร้องรำทำเพลงนะครับก็ยังไงพรุ่งนี้ก็พบกับลุง sanamluang ได้อีกรอบหนึ่งก็ตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะครับก็
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ไม่แน่รอบบ่ายจะจัดหรือเปล่า
อ๋อลืม
เออเออรอบบ่ายนี้แล้วแต่สะดวกกันแล้วกันครับผม
อ๋อรอบบ่ายแล้วแต่ว่า ลุง sanamluang มีรายการอะไรหรือเปล่านะครับก็
ครับเพราะว่าช่วงนี้ต้องขยันหน่อยฮะ
โอเคครับ
คือช่วงนี้เนื่องจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสวรรคตไปแล้วเนี่ยนะ พระสงฆ์นิกรก็เศร้ากันมากเพราะว่าต้องดูโทรทัศน์อยู่ช่องเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ทำตามพระราชดำริคือให้ประชาชนมีทางเลือกนะครับ เราก็จะนำชีวประวัติของพระองค์ในอีกด้านหนึ่ง ซึ่งควรจะรับรู้มาเผยแพร่เพื่อเป็นพระเกียรติยศ เป็นการสดุดีในหลวง ผู้ที่ เป็นราชันแท้ๆเลยนะครับ อันนี้เจตนาดีนะครับ จะได้ชื่นชมกันอย่างเต็มที่
ครับพบกันช่วงหน้าครับร้องรำทำเพลงครับ
ครับร้องรำทำเพลงครับช่วงหน้า
ไฟเย็นพบประชาชน
อยากบังเอิญเจอใครที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ แบบว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฝันอยู่ บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้วเราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขันคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอร่ำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คน ปลุกฝันสู่วันของเรา